วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครั้งที่ สามสิบสาม โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ การอนุมัติแผนพัฒนาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาระยะ ห้า ปี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าการอนุมัติปริญญาผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สอง การอนุมัติประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สอง การอนุมัติรับนักเรียนและนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และผลการดำเนินงานต่างๆของสถาบันอาทิ การลงนามบันทึกข้อตกลงทางวิชาการของเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาเขตดุสิตการพัฒนาการดำเนินการตามเกณฑ์คุณภาพการศึกษาเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศ การดำเนินงานของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะบริหารธุรกิจ คณะเทคโนโลยีดิจิทัล สำนักวิชาเกษตรนวัต สำนักวิชาศึกษาทั่วไป และโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพ ตลอดจนงานด้านการต่างประเทศของสถาบัน ในโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียนนักศึกษากับสถาบันการศึกษาในต่างประเทศ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นสถาบันอุดมศึกษากลุ่มที่สอง คือกลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดการเรียนการสอนในรูปแบบเรียนคู่งาน งานคู่เรียน บูรณาการการเรียนการสอนในชั้นเรียนกับการฝึกงานในสถานประกอบการ มุ่งเน้นพัฒนาองค์ความรู้ ทักษะ จริยธรรม และคุณลักษณะของผู้เรียน ให้สำเร็จการศึกษาออกไปเป็นบัณฑิตที่มีสมรรถนะเหมาะแก่การทำงานและการประกอบการ มีความสามารถในการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับโลกยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตลอดจนเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานทั้งในปัจจุบันและอนาคต